ไปต่อกันที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างครับ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของเทศกาลกินเจแบบไม่จำเจ บรรยากาศคึกคักมากเลยครับ ถึงแม้ว่าวัตถุดิบพืชผักตามท้องตลาดจะปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากได้รับผลกระทบจากอุทกภัยก็ตามครับ บรรยากาศเทศกาลกินเจที่จังหวัดลพบุรี พบว่าปีนี้นั้นคึกคักมากเป็นพิเศษเลยครับ โดยเฉพาะตามร้านค้าจำหน่ายอาหารเจแบบปรุงสุกในปีนี้ ได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ขณะที่ราคาวัตถุดิบพืชผักตามท้องตลาดก็ปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากได้รับผลกระทบจากอุทกภัย แต่ที่บริเวณถนนสายบุญของศูนย์งอกงามจังหวัดลพบุรี ด้านหลังสวนหนุมานวงเวียนศรีสุริโยไทยอำเภอเมืองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมอาหารเจที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดลพบุรี เนื่องจากว่ามีกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ และผู้ประกอบการร้านอาหารเจ ที่เข้าร่วมรายการทำดีด้วยหัวใจ ตามโครงการร้านอาหารสะอาดใจอิ่มบุญในเทศกาลกินเจ ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
ค่ะ ซึ่งปีนี้เนี่ยเขาจัดในคอนเซปต์ที่ว่ากินเจแบบไม่จำเจนะคะ
ครับ
โดยได้รับเกียรติจากนายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี มาเป็นประธานเปิดเทศกาลกินเจแบบไม่จำเจค่ะ พร้อมทั้งแจกถั่วงอกออร์แกนิกด้วยนะคะ แบบตัดรากค่ะ ให้แก่ผู้ที่มาเลือกซื้ออาหารเจ เพื่อเป็นการสร้างสีสันให้กับคนในจังหวัดบรรยากาศเนี่ยคึกคักเลยทีเดียวค่ะ
ครับแล้วอาหารเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่ามีหลากหลายและรสชาติดีมากมายเหลือเกินนะครับซึ่งร้านค้าในกลุ่มเครือข่ายของศูนย์งอกงามได้พร้อมใจกันใช้วัตถุดิบพืชผักที่รวมกลุ่มปลูกกันเองเนี่ยมาปรุงเป็นอาหารเจ
ค่ะ
ออกจำหน่ายในราคาถูกๆเลยครับ เพียงแค่เมนูละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นทำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก เนื่องจากส่วนใหญ่ก็บอกว่าสะดวกสบายครับ ไม่ต้องไปเสียเวลามาปรุงอาหารเองให้ยุ่งยากโดยศูนย์จำหน่ายอาหารเจแห่งนี้ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้ายาวไปจนถึง หนึ่งทุ่มของทุกวันในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ครับ